เล่น ยูทูป ปิดหน้าจอฟังเพลงได้ ด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า YouTube Vanced เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่นอก Google Play Store เราสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องโทรศัพท์มือถือ Android ได้ โดยตัวแอปนั้นจะสามารถที่จะเล่นวิดีโอจาก YouTube โดยไม่มีโฆษณาขึ้น ขณะที่เล่นสามารถที่จะทำการปิดหน้าจอขณะเล่นได้และเล่นซ้อนทับบนแอปพลิเคชันอื่นๆได้ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
แบบนี้ สามารถที่จะเลื่อน ไปวางตรงไหนบนหน้าจอก็ได้ เล่นซ้อนทับบนแอปอื่นก็ได้
To dream,
เล่นซ้อนทับบนแอปอื่น
believe in strength. Now I'm the only one,
โดยไม่มีปัญหา
only one.
และก็วิดีโอที่เล่นนั้นจะไม่มีโฆษณาขึ้นเลย
I was an ordinary boy
สามารถควบคุมได้ที่หน้านี้อย่างรวดเร็ว
until I broke the rules, my life destroyed,
แสดงผลเต็มหน้าจอก็ได้ ปิดหน้าจอ
a life destroyed.
แล้วเล่นเพลงได้
Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take?
ไม่มีปัญหา
My mind will break.
ชื่อ ว่าแอป
Will it break?
YouTube Vanced
What can I take?
ดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่อยู่ใน Description
Can I be your superhero?